ดีแม็ก ปี ศูนย์สี่ งบ หนึ่งแสน เสี่ยยะใจดีจัดให้ครับผมอามาทักทายกันครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดีจัดมาให้อีกแล้วสำหรับกระบะเขาให้เขาหน้าโคเขาสวน สภาพนางฟ้าน้องๆป้ายแดง เสี่ยยะเจ้าก็อย่าเว่าเกินจริงหลายนะครับ สภาพใส่งานได้ครับพี่น้องครับ ภายในสวยๆนะครับรถบชนบตีลังกามาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตสวยงามนะครับผมนี่ปี ศูนย์สี่ นะครับผมสวยกริบเลยนะครับ มาจอดมองพี่ใบไม้มันตกใส่เด้อพี่น้องเด้อคัสซีไม่ผุนะครับ สวยงามดูดิคัสซีสวยสวยนะครับแม็กยางใช้ได้แม็กเป็นแม็ก All New X Series ด้วยนะครับผมโคตรหล่อนะครับผม ปี ศูนย์สี่ สีทองหมานเงินหมานทองครับพี่น้อง งบแสนนิดๆนะครับผมนะราคาต่อรองได้เล่มเอกสารครบพร้อมโอนทักมาสอบถามทักมาคุยนำเสี่ยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเบื้องท้ายนี่ท้ายเดิมดากเดิมนะครับผมรถไม่ตำดากมานะนี่กระบะไม่มีผุนะครับผมนะสวยงามนะครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาซื้อให้พ่อเฒ่าซื้อให้แม่เฒ่าซื้อให้ปู่ซื้อให้ย่าซื้อให้พ่อซื้อให้แม่ซื้อใส่งานเองก็ได้ครับพี่น้องแล่นทางไกลได้น้ำบ่ดันควันบ่ไหลนะครับพี่น้องครับรถสวยมาหาเสี่ยยะมาล่องครับเบิงแลนเบิงนี่เสี่ยยะเฮ็ดสนามไว้ให้พี่น้องดิบตีลังกาเล่นแล้วนะครับผมล่องขับเบิงได้เลยนะครับรถเสี่ยยะนี่ขับได้หมดละนะครับผม เบิงภายนงภายใน อ่านะครับผมสตาร์ทจึงเดียวติดแหละครับนะอาจจะแบตอ่อนนิดๆเพราะว่ามันไม่ได้มาอ่าสตาร์ททุกวันนะครับผมอ่ะดูภายในสวยๆเลขไมล์สองแสนห้าหมื่นโลแอร์โคตรเย็นนะครับแอร์เย็นมาก โอ้ยเย็นโพดเย็นโพดหรอกพี่น้องเอ้ยนะครับผมเดี๋ยวดูห้องเครื่อง นี่มาดูห้องเครื่องห้องเครื่อง รถดีเกียร์ดีนะครับเดินทางไกลได้คลัตช์ดีนะ เบิ่งเอา หัวนงหัวน็อตร่องแก้มเดิมหมดแหละครับเครื่องเดิมๆนะครับถ้าการน้ำมันนี่ นี่นี่นี่ ดู ควันไม่มีพุ่งไม่มีไอออกเลยเครื่องนี้ดีมีก็มีเล็กน้อยนะครับผม นะสำหรับ ดีแม็ก เครื่อง สามพัน คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะ ดี ดี ไอ อะไรไม่รู้นะครับเอิ่นมาถูกนะปี ศูนย์สี่นะ ดีแม็ก ปี ศูนย์สี่ รถสวยงบหลักแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคามาคุยนำเสี่ยยะเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมคันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผมเป็นกำลังใจให้เสี่ยยะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้รับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดเอียงแน่คอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เสี่ยยะบ่มีเอียงสิให้นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ